เหลืออีกกี่วันพระจะออกพรรษา เหลืออีกกี่ศีลจะออกพรรษา เดือนหนึ่งมีสี่วัน สามเดือนสิบสองวัน สิบสองวันคิดว่าเรามาทุกทุกทุกวันพระไหม ใครที่มาครบวันพระทุกวันพระเลย ยกมือน้อยจังเลย ต้องใส่ยกครึ่งๆกลางๆก็มียังไม่กล้า เห็นมาแค่เก้าสิบวัน สามเดือน กับสิบสองวัน เราคิดว่าเยอะไหม อืม กับเวลาที่เสียไป แปดสิบวัน เราอยากให้พวกเราโอปนยิโก พรุ่งนี้ วันนี้ปรึกษาพวกเรานิดหนึ่ง ก็เป็นประชาธิปไตยเขาบอกประชาธิปไตย เอาเฉพาะวัดเราก่อนวัดที่อื่นเขาไม่ว่ากัน เป็นไปได้ไหมพิธีกรรมพิธีเกินทั้งหลายแหล่นี้ ให้พวกเราทำกันเองให้มันจบก่อน เพราะเราจะเสียเวลากับพิธีกรรมพิธีเกินเยอะมากในแต่ละวัดในแต่ละพิธี ก็รวมตนจากไหว้พระสมาทานศีล และกล่าวทั้งหลายแหล่เยอะแยะมากมาย ก็จะได้กินก็จะได้ฉันบางทีบาง วันฟ้าไว้เกือบสิบโมง ก็ยังไม่ได้ฉันเลย ปรึกษาเราเฉพาะวัดเราวัดเรา เป็นไปได้ไหมคือไหว้พระ เราไหว้เองได้ ธรรมาสารศีล เราเรารับศีลเองได้ไหม เพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับพระพระก็ไปแต่บอกเฉยๆ แต่ถ้าบอกถ้าไม่รับกับพระก็ไม่แล้วใจ มันเหมือนกับ สมาทานศีลก็เหมือนกับไหว้พระนั่นแหละ เราสามารถที่สมาทานเองได้ เป็นอันว่าเนี่ยเป็นประชามตินะ คือต่อไปเสร็จก็คือ ไหว้พระเสร็จแล้วก็สมาทานศีล กับมยังพันเต ส่วนใครจะรับศีลห้าศีลแปดก็ว่าเอาเต็มที่เลย จะเอาศีลสิบศีลสองร้อยเจ็ดก็เอาไปเลย เอาสมาทานด้วยตนเองนี่แหละตามอัธยาศัย อันนี้ก็สองคือคาถาทานแล้วก็ มันจะได้เสร็จง่าย และที่สำคัญคือเราจะได้รู้และเข้าใจว่าเออ เอออย่างนี้เราอยู่บ้านเราก็ทำได้ อยู่ที่ไหนเราก็ทำได้ เราสามารถที่ทำได้ด้วยตนเอง อย่างนี้มันก็จะง่ายขึ้นเอาเฉพาะที่วัดเราก่อน วัดอื่นก็จะไปรื้อพิธีเขา มันจะยุ่งยาก อันนี้คือตกลงกันแล้วนะ ต่อไปก็ไหว้พระไหว้พระเสร็จคือ สมาทานศีล ส่วนกล่าวคำถวายทานก็เรื่องของพระก่อน ที่เหลือมันจะเสร็จเร็ว เสร็จเร็วมากเลย ทำไมถึงพูดเรื่องนี้ ไปรายงานแล้ว คนที่ไปฟังเทศ วันนี้เป็นวันบ่นนะวันนี้ ประเทศ บางคนเขาก็ มาหามาการหลวงพ่อ พอหลวงพ่อเขาเขาบอกว่าเขาจำได้ ไปงานนั้นหลวงพ่อเทศเรื่องอะไร บอกไปเป็นงานไหน เขาก็บอกชื่องาน บอกเทศเรื่องอะไร เขาก็เล่าสั้นๆแสดงว่าใช้ได้ แสดงว่าใช้ได้ ถ้าจะถามพวกเราคือ อีกสองวันพระจะออกพรรษาแล้วถามหลวงพ่อเทศเรื่องอะไร อย่าบอกเราหลวงพ่อเทศเรื่องแกงฮกนะ
แกงหัว
อยู่ในนั้นแหละอยู่ในแกงฮกนั่นแหละ
อย่างหัว
พอเพาะกันมาอยู่ในนั้นแหละ คนภาคกลางไม่เข้าใจแกงฮกคืออะไร
แกงรวม
แกงรวมทุกอย่างอยู่ในนั้นเพราะนั้นอยากให้พวกเราเข้าใจตรงกันเพราะว่า อย่างน้อยก็คือเป็นการปรับ พื้นฐานแล้วก็เข้าใจตรงกัน มันจะไม่เยินเยอะ มันจะไม่ยุ่งเหยิงกับเรื่องพิธีกรรมจนมากเกินไป เรื่องหนึ่งที่ ก็มาถาม ที่หลวงพ่อพูดไป หลายครั้งหลายรอบ เขาบอกเขาจำได้ ยกซึ่งเรื่องจำเรื่องอะไร เขาบอกว่าเรื่องเจดีย์ พวกเราจำได้ไหมเรื่องเจดีย์ เจดีย์วัดไหนทีนี้ พอนึกถึงเจดีย์ปุ๊บเราจะนึกถึงว่าเออมันวัดไหน ชวนไปสร้างอะไรที่ไหน ทำไมแต่ละวัดต้องมีเจดีย์ เจดีย์เกิดขึ้นยุคไหน เกิดยุคหลังพุทธกาลนี่แหละ โดยเฉพาะยิ่งคือเจริญรุ่งเรืองลังกา พม่า บ้านเราในศาสนาพุทธเข้ามา สามสี่ ยุค เริ่มต้นจาก ไม่จะบอกว่ายุคตันตะมันก็จะ ยุคอะไรก็คือ มาทางเขมรพูดง่ายๆ ศิลปะ ทั้งหลายแหล่มาจากเขมร ที่เข้ามาอิทธิพลมีอิทธิพล ดูจากศิลปะวัฒนธรรม ที่เราปฏิบัติต่อกันมา เขมรก็มีศิลปะ วิทยาทั้งหลายแหล่มาทางเขมรมาทางเรือ อันนี้ยุคแรกๆมายุคหลังสุดก็คือลังกา ตอนนั้นก็เป็นเรื่องของ กลุ่มพม่าที่อิทธิพลที่เข้ามาบ้านเรา มายุคมหายานพูดง่ายๆตรงนี้ เถรวาทเรามาทีหลังซ้ำไป ก่อนอื่นเราเราให้ฟังว่าเรื่องเรื่องศาสนา เพื่อให้เข้าใจตรงกันวันนี้พูดเรื่องทั่วไป ศาสนาของเราเจริญรุ่งเรืองมาเมื่อ หลังแปดร้อยกว่าปีมาแล้ว ดังนั้นก็หายไปเลย แปดร้อยกว่าปีเริ่มต้นจากพระเจ้าอโศก หลังจากพระเจ้าปรินิพพานไปแล้วเกือบสามร้อยปี เจ้าอโศกก็ฟื้น ขึ้นมา หลังจากยุค สังคายนาสังคายนาบ้านเราเป็นครั้งที่แปดที่วัดเจ็ดยอด พุทธโพธารามวัดเจ็ดยอด พอหลังจากนั้นแปดร้อยปีตำราทั้งหลายแหละที่มีอยู่ที่เราเรียนมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไตรปิฎกเรื่องอะไรก็ดี มันเกิดขึ้นหลังจากเก้าร้อยกว่าปีพันปี ซึ่งก่อนนั้นหายไปไหน ศาสนาของเรา หายจากอินเดียก็ไปอยู่ศรีลังกา ระยะเวลาเป็นระยะยาวนานมาอยู่ศรีลังกาเสร็จ ศรีลังกาก็โดนเยอะ เกิดการเป็นเมืองขึ้น อังกฤษมั่งฮอลแลนด์มั่ง โปรตุเกสมั่งใครผ่านมาก็มาเป็นเกาะก็โดนหมด เพราะนั้นศาสนา ที่เป็นพุทธศาสนาจริงๆ แทบไม่เหลืออะไรเลย โดยเฉพาะขีดตำราตำราแม้แต่พระสงฆ์องค์เณร ก็คือแค่จะบวชพระ เพื่อให้ครบองค์สงฆ์ ห้ารูปสิบรูปเนี่ยยังไม่ได้ทั้งประเทศที่จะดู มันหายนะขนาดนั้น เพราะที่ศาสนาอื่น ศาสนาอื่นก็คือ เราไม่อยากพูดเรื่องกรรม ศาสนาอื่นก็คือสองศาสนาที่กำลังฆ่ากันทุกวันนี้แหละ ที่สองประเทศกำลังตอนนี้กำลังฆ่ากันอยู่ตอนนี้ เรานึกว่าเองว่าเป็นประเทศไหน
อิสราเอล
ฆ่ากันไปฆ่ากันมาเนี่ย พันปีมาแล้วนะ เพราะความเชื่อ ว่าตรงนั้นเป็นสถานที่ของพระเจ้า แล้วเขาเคารพพระเจ้าแล้วทำไมไม่เคารพกันเอง เพราะทุกคนก็มีพระเจ้ามีองค์เดียว ต่างคนต่างบอกมีพระเจ้าองค์เดียว ซึ่งไม่รู้ใครโกหก สองศาสนานะเขาก็มีบอกมีพระเจ้าองค์เดียว มาถึงไม่ยอมรับกัน ก็เพราะอย่างนี้แหละศาสนาที่หายไปจากศรีลังกา ส่วนอินเดียหายไปก็เพราะ อันนี้เหมือนกันนาลันทา พระตายเป็นเบื่ออย่าไปพูดเป็นพันเป็นหมื่นเลย ที่พระตายตำรานี่เผาสามวันเจ็ดวันไฟยังลุกเลย แต่นั้นก็หายไปหมดสุดท้ายก็พราหมณ์ ก็ครอบงำ โดยสังกราจารย์ ประยุกต์ว่าเออพุทธกับพราหมณ์อันเดียวกัน สุดท้ายก็ไม่เหลืออะไร อันนี้คือแรกจนสมัยพุทธโฆษาจารย์ พุทธโฆษาจารย์เป็นคนอินเดียไปเผยแพร่ในศรีลังกา ก็ฟื้นขึ้นมาเป็นตำราตำรา เป็นพระไตรปิฎก แปลจากภาษามคธเป็นภาษาสิงหลภาษาสิงหลคือภาษาศรีลังกาคนสิงหลเดิมเขาเรียกสิงหล ก็ไปศรีลังกาตอนนั้นก็เผยแพร่มาถึง พวกเราพวกเราคือพม่ามอญ แสน แต่ที่สำคัญคือพื้นฐานคือภาษาบาลีคือภาษามคธ เชียงใหม่เรารับอิทธิพลก็ประมาณ สักเจ็ดร้อยกว่าปีมานี้เอง เจ็ดเจ็ดร้อยกว่าปีมานี้ ในส่วนหนึ่งสองร้อยสองร้อยกว่าปี เราก็โดนพม่าครอบงำคือเมืองผู้กามแต่เราไม่พูดถึงเลย เราโดนพม่าครอบงำมาสองร้อยกว่าปีเพราะนั้นพิธีกรรมพิธีเกินทั้งหลายแหล่ก็มาจากพม่า ตำราทั้งหลายแหล่ก็มาจากพม่าอภิธรรมนี่ก็คือพม่า เป็นแต่ง หลายตำราที่เราเรียนที่เราจำกันทุกวันนี้แต่งขึ้นที่หลังทั้งนั้น เพื่อให้เข้าใจตรงกันนะ ยกเว้นพระไตรปิฎก วิสุทธิมรรคอันนี้ก็แต่งขึ้นที่หลัง โดยพระพุทธโฆษาจารย์ แปลเข้าใจตรงกันที่เราเรียนกันทุกวันเนี่ยหมายถึงเรียนบาลี เราก็เรียนพวกนี้แหละ เรียนสิ่งที่มันแต่งขึ้นมาทีหลัง จนถึงประโยคแปดนะส่วนประโยคเก้าเป็นการแต่ง เราก็เรียนแค่นี้เอง เราเข้าใจว่าอันนี้คือหลักใหญ่ใจความที่คิดว่าพระไตรปิฎกมันไม่ใช่ นั้นเพื่ออยากให้เข้าใจตรงกันว่า ว่าอันนี้คือเป็นพื้นฐานที่ซึ่งบอกว่าทำไม จำได้ไหมหลวงพ่อพูดถึงเจดีย์ เพื่อให้เข้าใจง่าย ผมต้องไปอิงอะไรเลย ก็อยาก พูดอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เข้าใจตรงกัน จะได้เห็นภาพรวมตรงกัน คือเรื่องเจดีย์ เจดีย์ แล้วแต่ศิลปะ ไปทางเขมรเขาก็เป็นอีกแบบหนึ่ง เขมรต้องไม่ลืมว่าเขามาจาก มหายาน เดิมทีก็คือพวกพราหมณ์ฮินดู ถ้าเราดูศิลปะ พลาแหลที่เป็นรูปของร่างของเจดีย์มันจะคล้ายๆกัน รูปร่างหน้าตามันจะ คล้ายๆกัน แต่มาทางลังกา อาตามพม่าไปอีกแบบหนึ่ง ลังกาเขาก็อีกแบบเป็นระฆังคว่ำ ทางพม่าก็เช่นเดียวกัน มาบ้านเราก็ หลากหลายรูปแบบ แต่สาระสำคัญที่จะคือที่จะบอกพวกเราก็คือ คำว่าเจดีย์เนี่ย ถ้าเราไม่มองที่เป็น ที่เป็นวัตถุประสงค์หรือว่า เนื้อหาของเขาเอาแค่รูป ยังไม่เอานาม ก็เหมือนกับคนเราเนี่ยแหละ เหมือนคนเรามีรูปกับนาม ถ้าเอาเจดีย์เนี่ยก็เหมือนเหมือนกับรูป เรามองไปที่รูปก่อน รูปร่างของเจดีย์ไม่ว่าจะเป็น เจดีย์ทรงเหลี่ยมระฆังคว่ำอะไรก็แล้วแต่อันนั้นเป็นเรื่องของศิลปะ แต่ที่กำลังจะสื่อให้เราฟังก็คือเจดีย์เนี่ย มันตั้งบนอากาศไม่ได้ นี่คือความจริงข้อหนึ่ง มันตั้งบนอากาศไม่ได้ก็แปลว่ามันตั้งบนพื้นดิน คือมันวางบนพื้นดิน นี่คือประการที่หนึ่งประการที่สองก็คือ รูปร่างของเจดีย์แล้ว ถ้าเรามาเป็นรูปเลขาคณิต สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม ส่วนใหญ่ก็ได้รูปสองรูปก็คือ รูปสี่เหลี่ยมกับรูปสามเหลี่ยม ถ้าเป็นรูปเลขาคณิต ถ้าตั้งออกมาจะรูปแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นรูปสามเหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยมออกมาแล้วถ้าตีมามันก็รูปสามเหลี่ยมนั่นแหละ คือ ข้างล่างจะใหญ่ที่สุด ก็จะเรียวเรียวเรียวไปจนถึงยอดเป็นเล็กที่สุด ถ้าตีเป็นสามเหลี่ยม ไม่ว่าจะเป็นรูประฆังคว่ำหรือ ทรงสี่เหลี่ยมก็ตาม จะมารูปแบบนี้ นี่ มันเป็นปริศนาธรรม ที่สอนพวกเราถ้ามองเห็นเป็นรูปธรรมเพื่อเห็นชัดเจนว่า เจดีย์ถ้าเป็นรูประฆังคว่ำเขาจะไม่มีชั้น อย่างเจดีย์เหลี่ยมของวัดเราเนี่ย พวกเราเคยนับว่ามีกี่ชั้น เจดีย์วัดเรามีกี่ชั้น ก็ได้แต่ยกมือไหว้สาธุสาธุอื่น ถามว่ากี่ชั้น เอต้องกลับไปนับดูก่อน ไม่เห็นไหม เราดูแค่รูปแค่ร่าง จะกลายเป็นความจำเรื่องสัญญา วัตถุประสงค์คือต้องการให้เราเข้าใจที่เป็นศาสนธรรมที่มันซ่อนอยู่ ว่าฐานแรกฐานหนึ่งสองสามสี่ห้า ฐานแรกก็จะเยอะหน่อยคือใหญ่หน่อย ฐานสองเข้าไป ก็จะเล็กลงเล็กลงจนเป็นถึงสุดยอด มันบอกว่า ฐานชั้นแรกนี่นะ มันเกี่ยวกับคน คนคืออะไร คนจะต้องเป็นคนอย่างไร คนก็คือสิ่งที่เรารับไปนี่แหละ คือศีลห้านี่แหละ ถ้าศีลห้าไม่ครบ มันเป็นได้แค่คนนะ ที่เราเองมนุษย์ ตอนนี้โลกเรามี แปดพัน ล้านประมาณ แปดพัน ล้านประกาศปีนี้ ทั้งหมดไม่เกี่ยวกับศาสนามีอะไร มีมา แปดพัน ล้าน ว่าฐานแรกก็คือคน ทีนี้เขาคนก็คือ มีศีลบ้างไม่มีศีลบ้างนี่คือคน ถามว่า แปดพัน ล้านเนี่ยมีศีลบ้างไม่มีศีลมีสักกี่คน อาจจะได้วันหนึ่งอาจจะรักษาได้หนึ่งข้อสองข้อสามข้อ ก็คือไม่ครบ อันนี้คือคน เป็นได้แค่คนเป็นได้แค่ฐานแรก ฐานที่สองก็คือ เป็นมนุษย์ มนุษย์ก็คืออันนี้ศีลห้าครบ เรารักษาศีลห้าครบเป็นมนุษย์ทันที ฐานที่สองฐานที่สามก็เป็นพระละ พระก็ไล่ระดับลงไป หนึ่งสองสามสี่โสดาสกทาคาอรหันตา คือยอดละเป็น ไม่มีอะไรมากกว่านี้ละ แล้วที่เหลือล่ะ ที่เหลือจากคนล่ะ ที่ต่ำกว่าคน ก็คือที่อยู่ในแผ่นดินนั่นแหละ มีอะไรบ้างที่อยู่ติดดิน หมูหมากาไก่ย่างม้าวัวควายกุ้งหอยปูปลามดแมงสารพัด ยุ่งติดทะเลคนทะเล อันนี้ศีลสักตัวก็ไม่มี เป็นประเภทที่เยอะที่สุด ทีนี้มาดูตรงไหนทีนี้ ใจ ใจของคนเราเนี่ย ในขณะที่ใจหรือว่าจิตของคนเราไม่มีศีลสักตัว มันเกิดอะไรขึ้นเหมือนตอนนี้เหมือนสองประเทศที่เป็นอยู่ตอนนี้ ไม่ต้องถามหาศีล นั่น เพราะในขณะนี้ ในขณะที่เกิดอยู่อย่างนี้ แปลว่าตอนนั้นมันเป็นคนยังไม่ได้เลย หมายถึงจิตหมายถึงใจ เป็นคนยังไม่ได้เลย เห็นไหมความสำคัญ มันต่ำกว่าคน เพราะไม่มีศีล พวกเราโอปนายโกเราน้อมดูวันไหน ถ้าเราไม่มีศีลเลยเนี่ยนี่ก็คือสัญลักษณ์ ศีลสักตัวก็ไม่มี ว่าพูดถึงศีลแล้วมันระคายหู อันนี้คือความสำคัญเพราะนั้นมันอยู่ตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นศีลเป็นเรื่องของตัวเรา ที่บอกเพราะฉะนั้นก็คือให้เรารับเองได้สมถะนี้ วันวันหนึ่งให้เราทบทวนสิ่งเหล่านี้ พระเจ้าของเราสอน ในสมัยพุทธกาล ถ้าใครไม่มีพื้นฐานเลย สิ่งที่พระเจ้าสอนห้าอย่าง คืออนุวิกถา ในสมัยพุทธกาลนะ พระเจ้าจะสอนสิ่งที่ง่ายๆไปหาสิ่งที่มันยาก คือพูดถึงเรื่องทาน ศีลสวรรค์ โทษของกามและการดำริออกจากกาม แค่ห้าหัวข้อแค่นี้ คนแรกที่ฟังเรื่องอนุวิกถาคือพระยสกุลบุตร ยสกุลบุตรเป็นบุตรของเศรษฐี เป็นคนมั่งมีเป็นคนติดสุขพูดง่ายๆ ก็จะพรรณนาเรื่องนี้ ถ้าโมแต่ติดสุขโมแต่กอบโกยสมบัติโดยไม่รู้จักทาน คือการให้ โดยไม่รักษาศีล โดยไม่เห็นโทษของกามคุณ โทษของกาม แล้วก็มันมีการออกจากกามเลย ห้าข้อนะพุทธเจ้า เทศเยอะที่สุดในบรรดาการเทศถ้าถามว่ากันไหนที่พุทธเจ้าเทศเยอะที่สุดคือกันนี้แหละ ก็จะปูพื้นฐานก่อนห้าข้อห้าเรื่องนี้ เป็นเป็นเรื่องที่พระเจ้าเทศบ่อยแสดงว่าสำคัญ คือพื้นฐาน เป็นพื้นฐานของมนุษย์เลย เราจะพูดเรื่องนี้แหละ เพราะนั้นก็วันนี้ก็ฝากพวกเราให้พวกเราไปสร้างเจดีย์ อย่าไปอยู่ใต้เจดีย์นะ อย่าไปอยู่ใต้ดินนะอย่าไปแย่งเขาอยู่นะ พวกนั้นเขาอยู่เยอะแล้วอยู่เยอะกว่าเราอีก พวกมุดรูอยู่ขุดรูอยู่เห็นไหม ปัจจัยสีไม่ต้องมาพูดถึงที่เราเรียกหาเราแสวงหาไม่ต้องมาพูดถึง ยารักษาโรคบ้านช่องห้องหอ อาหารทำมาหากิน ยารักษาโรคไม่ต้องไปถามหาโรงพยาบาลไม่ต้องถามหา เรียกว่าปัจจัยสีไม่ต้องถามหา ถ้าคนไม่มีศีลเป็นพื้นฐานก็จะเป็นอย่างนั้น อนาคตก็จะอยู่อย่างนั้น หมายความว่าจิตออกจากร่างแล้วมันก็จะไหลไปตามภูมิ ภูมิคือชั้นของจิต ถ้ามันต่ำที่มันต่ำพอคิดได้ไม่ได้สักอย่างศีลห้าไม่มีสักอย่างก็นั่นเขาเรียกว่าอบาย อบายมุข เรียกว่าอบาย อบายภูมิขับไปก็เรียกว่าอบายภูมิ ชั้นของไปคือนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน สี่เรื่องแค่นี้แหละที่มันจะต้องไหลไปอย่างนี้ ถ้าศีลไม่มีสักตัวนะ แต่ถ้าเรามีศีลสักตัวเราไม่ต้องไปห่วงกับพวกนั้น เพราะนั้นศีลจะเป็นเครื่องป้องกันของพวกเราให้ ยกระดับจิตของเราเป็นเครื่องหลักประกัน ประกันอะไรประกันสังคม เราไม่ต้องไปถามหาแล้ว ประกันชีวิต ประกันชีวิตตัวเองเราไม่ต้องไปถามหาบริษัทอะไรแล้ว นี่คือหลักประกันคำว่าประกัน ประกันสังคมประกันชีวิตประกันสุขภาพ ไม่ต้องไปห่วงใครจะทุบตีทำร้ายร่างกาย นี่คือประกันสุขภาพนะ ถ้าหลักประกันที่เราทำทำกันอยู่ทุกวันนะมันครบหมดเลย ถ้าเรามีศีลห้านะ เนี่ยคือหลักประกัน จริงๆก็อยากให้พวกเราทั้งหลายโอปนยิโกน้อมมาดูว่าจริงไหม จริงเสร็จแล้วก็ ไปสร้างหลักประกันให้กับตัวเองสองไปสร้างเจดีย์เองนะ แล้วก็ง่าย ไม่ต้องไปลงทุนสักบาทเลย ไม่ต้องไปลงทุนไม่ต้องไปทานบาทเท่านั้นเท่านี้อันนี้คือสร้างเจดีย์นะ ถ้าใครอยู่ส่วนยอดที่สุดคือพระ พระคือใจ เป็นพระที่ใจ พวกเราเป็นพระได้หมดอะ ผู้หญิงผู้ชายใครเป็นพระเป็นพระที่ใจ ไม่ได้เป็นพระที่กาย อย่างพวกเราเป็นว่า วันพระ พรุ่งนี้เป็นต้นไปก็คือไหว้พระแล้วก็รับศีลเอง เข้าใจตรงกันนะแต่จะว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ทำเฉพาะวัดเรานั่นแหละวัดอื่นนี่เขาไปต่อต้านกันอีก พอเราทำจนชินแล้ว ทำจนไม่มีความรู้มีความเข้าใจทำสักแต่ว่าทำทำตามกันมา ก็เป็นเรื่องของพวกเรา นี่ก็คือ สั้นๆฝากพวกเรา วันนี้ก็คือหนึ่ง ให้ไปสร้างหลักประกันของตัวเองสองไปสร้างเจดีย์ ก่อให้มันสูงขึ้นสูงขึ้นเท่าที่จะสูงได้ไม่งั้นเราจะไม่มีอยู่นะแต่มีที่อยู่คือแผ่นดินนี่แหละ ก็จะอยู่กับพวกเขาเหล่านั้นแหละสเพสตา เราก็จะอยู่อย่างนั้น เสื้อผ้าอาภรณ์ไม่ต้องไปถามหา ไม่ต้องนุ่งเสื้อนุ่งผ้ากันแล้ว อาหารอยากกินตอนไหนก็กินดิบสุกไม่ต้องพูดถึงแล้ว ถ้าหนออาหารไม่ต้องพูดถึงจะเป็นจะตายไม่ต้องพูดถึงขอให้ข้าได้กิน คนหนึ่งยังเล่นกระเดวกระเดวอยู่คนหนึ่งก็กัดกินเอา เห็นไหมความแตกต่างของจิตใจความร้ายกาจของจิตใจคนที่ปฏิบัติไม่ปฏิบัติคนที่มีศีลไม่มีศีลนี่คือความแตกต่าง นี่ความโหดร้าย ความเมตตามันต่างกันอย่างนี้ ทั้งหมดนี้อยู่ที่พวกเราเลือก เลือกได้หมด หรือไม่เลือกเลยก็อยู่ที่พวกเรา เพราะฉะนั้นศาสนาจึงเป็นเรื่องของมนุษย์เป็นเรื่องของคน ถ้าเราไม่โอปนยิโกคือน้อมเอาไปใช้จริงๆมันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย เคยเปรียบเทียบให้ฟังเสมอเหมือนข้าวปลาอาหาร ตอนนี้กำลังมองทั้งพระทั้งเณรทั้งตัวนึง เรากำลังจ้องอยู่เนี่ย เรารู้ว่าอาหารเป็นประโยชน์นะ แต่ไม่หยิบเข้าปาก จะรู้รสของมันไหม หลักธรรมก็เหมือนกัน รู้ ว่าธรรมะมีประโยชน์มีคุณค่า แต่เราไม่ปฏิบัติ เมื่อเราไม่ปฏิบัติเราก็ไม่ได้รสของพระธรรม คือไม่หยิบเข้าปากนั่นเอง เพราะนั้นหยิบบ้างคือหยิบเข้าปากบ้างร่างกายเราก็อยู่ได้ วันไหนไม่หยิบอาหารเข้าปากเนี่ยอยู่ไม่ได้นะ ให้เรานึกถึงใจเหมือนกันนะถ้าวันไหนเราไม่มีธรรมะอะไรเลยนึกอะไรไม่ได้เลยใจมันจะเป็นยังไง เพราะอาหารของใจคือธรรมะ อาหารของกายคือที่เรากำลังจะกินอยู่นะ แต่อาหารของกายกินแล้วมันออกไปนะ กินแล้วก็ออกไปทุกวันทุกวันอยู่นี่ แล้วก็ป้อนทุกวันออกทุกวัน เรียกมันรั่วทุกวันละเข้าทางออกทางเข้าทางออกทางอยู่อย่างนี้ แต่เราไม่รู้สึกตัวตอนนี้เอง จริงๆแล้วมันเป็นอยู่อย่างนี้ ชีวิตของเราอยู่ได้ก็เพราะการเข้าการออกการเข้าออก โดยพระเจ้าประมวลลงแล้วลมหายใจ ให้ดูลมหายใจ เราเยอะๆถ้าไม่มีเมื่อไหร่หมด ทุกอย่างที่มีอยู่ดินน้ำไฟ ถ้าเราหมดคือหมดจริงๆเลยไม่มีอะไรเลย อันนี้คือหลัก หลักพูดหลักคิด ในชีวิตประจำวันอยากให้พวกเราโอปนยิโกน้อม เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆมันจะเป็นประโยชน์ ประโยชน์ทั้งทางธรรมและทางโลกทางกายและทางใจก็จะเป็นหลัก คิดอะไรก็มีหลักพูดอะไรก็มีหลักทำอะไรก็มีหลักเรียกว่าคนมีหลัก มีหลักการนั่นเอง ขออนุโมทนากุศลเจตนาที่พวกเราทั้งหลายได้ เข้ามาวัดฟังธรรมจำศีลภาวนาในวันนี้ก็อยากให้พวกเราได้ สิ่งที่เป็นถาวร ไม่ใช่ชั่วคราวอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ คนที่เป็นถาวรได้ต้อง สร้างเจดีย์เองนะ และเจดีย์อย่าไปก่อแค่ฐานแค่รากแล้วก็จบ คือคิดว่าแค่มีศีลก็พอแล้วมันไม่พอนะ สิ่งที่มันสูงกว่าศีลมันมีนะ แต่สิ่งที่สูงสุดเมื่อถึงสูงที่สุดแล้วเราไม่ต้องไปห่วงอะไรแล้ว ชีวิตเราไม่ต้องไปห่วงแล้ว เราประกันเราครบแล้ว ไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วประกันนี้ประกันนะไม่ใช่ชีวิตนี้ชาตินี้จนถึงชาติหน้า เป็นหลักประกันอย่างดีเลย ก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของเราทุกคน ขอความดีอันนี้จะเป็นเครื่องปกปักรักษาคุ้มครองดูแลเราให้มีความสุขความเจริญ อยู่แบบโลกก็ให้เจริญแบบโลก อยู่แบบธรรมก็ให้เจริญแบบธรรมขอเราทั้งหลายได้มีความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมทุกคนทุกท่านเทอญ